قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. وقال تعالى أيضا والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อตอนที่แล้วผมได้คุยกับพี่น้อง ถึงเรื่องราว คำพูดของพระผู้เป็นเจ้า ที่ได้พูดกับท่านนบีมูซาเอาไว้ มันเป็นข้อคิดอันใหญ่หลวงนะพี่น้อง ที่ผมได้คุยกับพี่น้องมาบ่อยครั้ง ว่าแต่ละวันน่ะ แต่ละคืนน่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย เรามีเวลาให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ ที่จะตั้งใจฟังในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮฺ เพื่อการดำเนินชีวิตของเรามันจะได้ไปจมปักอยู่กับเรื่องของการประกอบอาชีพในดุนยาอย่างเดียว บางคนเนี่ยพี่น้องครับ ออกตั้งแต่เช้า ทำโนมอนแปดชั่วโมงทำโออีกหกชั่วโมง อัลลอฮุอักบัรข้ามวันข้ามคืน เพื่อที่จะไปปรับปรุงชีวิตความเป็นอยู่ในดุนยาในบ้านให้มันอยู่อย่างสุขสบายแค่นั้นเอง แต่เวลาที่จะให้กับอัลลอฮ์นี่มันเกือบจะไม่มีเลย ทั้งๆที่เราเนี่ยรู้ว่าเราเนี่ยต้องจบชีวิตว่าเราต้องตายเราต้องกลับไปสู่บ้านที่ไม่มีวันตายอีกแล้วคืออาคิเราะห์ ฉะนั้นไอ้การที่เราจะเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นั้น อยู่เฉยๆเหรอ หรืออัลลอฮ์กระตุ้นหัวใจของเราให้รู้ศาสนาทันทีโดยที่เราไม่ต่อสู้ในทางของอัลลอฮ์เลย ก็อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอาน อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรจีม วัลลซีนะญาฮะดูฟีนา ลานะฮดียันนะฮุมซุบุลานา บุคคลที่ต่อสู้ในทางของเราแน่นอนเหลือเกินเราจะชี้ทางของเราให้เขา แต่ทุกวันนี้ เราเคยเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องราวของอาคิเราะห์ที่จะให้ท่านเองเข้าใจศาสนาไหมเราเคยเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องนี้ไหม พอท่านไม่เข้าใจศาสนานี่มันอันตรายตรงไหนครับพี่น้อง ให้ถือว่า เขาทำแล้วก็เราก็ทำตามเขา ผู้รู้เขาจบมาเขาบอกยังไงเราก็ก้มหัวตามเขาติดตัวเขาอย่างเดียว เขาจะชั่วจะเลวยังไงไม่สนใจนะฉันฟังอย่างเดียว ก็คนเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ได้ดึงกิเลสชั่วออกมันมีอารมณ์ไม่เหมือนกับบรรดารอซูล บางคนเขาเป็นบุคคลที่มีความรู้แต่ชักนำให้คนหลงในทางของอัลลอฮ์มากมายก่ายกอง เพราะนั้นที่ผมบอกกับพี่น้องตอนแรกว่า ทำไมอัลลอฮ์จึงไม่เอาเป็ดเอาไก่เอาวัวเอาควายไปนรกไปสวรรค์ คำตอบก็บอกไปแล้วเพราะมันไม่มีปัญญาที่จะคิด เยามะยะกูลุลกาฟิรุยาไลตานีกุนตุตุรอบา วันที่คนกาเฟรได้บอกกับอัลลอฮ์วันนี้น่ะน่าจะให้ฉันเป็นดินเหมือนกับบรรดาสัตว์ ใช่ไหมครับพี่น้อง ฉะนั้นที่อัลลอฮ์ไม่เอาเป็ดไก่วัวควายไปนรกหรือไปสวรรค์เนื่องจากเขาไม่มีปัญญาที่จะคิดไม่มีปัญญาที่จะแยกแยะ แต่ที่จะเหมือนเราอย่างเดียวคือมีชีวิตชีวาและตายเหมือนกันนั่นอย่างเดียวแต่วันอาคิเราะห์มนุษย์ ไปสวรรค์มีไปนรกมีพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ฉะนั้นถึงบอกว่า เราเนี่ยผมนะคนเดินทางผมไปเห็นสังคมบางครั้งเราก็เศร้าใจ ดำเนินชีวิตในดุนยานี้ไม่ขอรับรู้เรื่องราวของอาคิเราะห์ที่ตนจะกลับไปเลย และวันที่พี่น้องใช้ชีวิตอย่างเผลอเรอ วันที่ท่านเจ็บป่วยนะทุกคนคิดครับ ไม่ว่าใครเท่านั้นแหละ บางคนนอนน้ำตาไหลสองข้าง คิดเรื่องราวที่เขาใช้ชีวิตมาหกสิบปีเจ็ดสิบปีไม่เคยรับรู้ในรุกลอิสลามห้าประการเงินทองมากมายก่ายกองซะกาตไม่เคยจ่ายไม่เคยสดกอไม่เคยช่วยเหลือองค์กรที่ทำงานศาสนาเหมือนกับ New TM ที่เรามีโรงเรียนอยู่ทุกวันนี้ และสุดท้าย การร้องไห้ของท่านที่ผมพูดไว้ต่อให้น้ำตามันเต็มเจ้าพระยามันก็ไม่มีผลอะไรแล้วถ้าเราไม่ตื่นตัวเราคิดไม่ออกกำลังนี้ดูทีวีสิครับดูศาสนาที่ครับทุกวันนี้ใครจะบอกว่าไม่รู้ศาสนาเนี่ย อัลลอฮ์รับฟังไหม พี่น้อง แก้ตัวออกได้ไหมแก้ต่างได้ไหม ว่าทุกวันนี้ไม่รู้แต่ทำไมอย่างอื่นฉลาดเหลือเกินล่ะเรื่องของดุนยานี่มันไม่ฉลาดครับมันโคตรฉลาด รู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ขอไม่รู้อย่างเดียวคือเรื่องศาสนาเพราะกลัวว่ารู้แล้วจะต้องบริจาคปฏิบัติตามรุกลอิสลามและถ้าท่านไม่เอาอย่างนี้ท่านจะกลับไปอย่างไรในอาคิเราะห์ ให้พิจารณาแล้วก็ตรึกตรองด้วยพี่น้องเพราะฉะนั้น อัลลอฮ์ได้พูดกับนบีมูซาพูดยังไงฟังให้ดีครับพี่น้อง ยามูซา โอ้มูซาเอ๋ย มันลัมยัรฎอบิกอฎออี ใครไม่ยินดีต่อข้อตัดสินของเราที่ให้เกิดบาลากับท่านไปแล้ว ตอนนี้อัลลอฮ์บนอัลลอฮ์ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ยินดีนะบาลาเนี่ยไม่ใช่ว่าสบัดอย่างเดียวครับต้องยินดีด้วย ก็นี่ไงอัลลอฮ์บอกกับนบีมูซามันลัมยัรฎอบิกอฎออีใครไม่ยินดีต่อข้อตัดสินของเราคือ พอโดนบาลาปั๊บอ่านต้นนี้เป็นข้อเตือน อินนาลิลลาห์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน เราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และเราต้องกลับคืนสู่พระองค์ พอกล่าวคำนี้อย่างเดียว ไม่พอครับ ต้องอัลฮัมดุลิลละห์มวลการสรรเสริญเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และฉันยินดีต่อบาลาอันนี้ที่ได้ให้ฉันมีโอกาสเตาบะห์ ได้ให้ฉันมีโอกาสอิสติฆฟาร์ท่านอิหม่ามอิบนุตัยมียะห์บอกว่าบาลาหรือสิ่งเลวร้ายที่ประสบกับเราถ้าเราเป็นมุสลิมแล้วเนี่ย นั่นเป็นเรื่องดีแต่มีกฎเกณฑ์ว่าต้องเตาบะห์ตัวต้องอิสติฆฟาร์ ถ้าบาลาไม่โดนเราเนี่ยเราอาจจะชั่วยันถึงกุโบร์ ไม่มีโอกาสเตาบะห์ไม่มีโอกาสอิสติฆฟาร์ทำชิริกกับอัลลอฮ์ทำบิดอะห์จนตาย ไม่คิดเปลี่ยนแปลงนะก็นึกว่าสิ่งที่ตัวทำอยู่เนี่ยถูกแล้ว อันตรายนะครับพี่น้อง นะ วะลัมยัสบิรอะลาบาลาอี ไม่เคยคิดที่จะอดทนกับบาลาที่อัลลอฮ์สอบ ฮะ วะลัมยัสกุรอะลานะอามาอี ไม่เคยขอบคุณต่อเนียมัตที่อัลลอฮ์ให้ ก็มี ผู้รู้คนหนึ่ง เขาเป็นล่ามอยู่โรงพยาบาล ก็มีอาหรับมารักษาที่โรงพยาบาลนั้นน่ะ เขาใช้ออกซิเจนผมจำไม่ได้ว่าสองวันหรือหนึ่งอาทิตย์เนี่ย ทางโรงพยาบาลก็เรียก เจ็ดแปดพันหรือหมื่นหนึ่งเนี่ย พี่น้องครับ เขาถึงกับร้องไห้ สะอื้น ทำไมล่ะครับ อัลลอฮ์ ไม่เคยเอาบินมาเรียกเลยลมหายใจของเราที่อยู่มาในดุนยาหกสิบปีเจ็ดสิบปี เพราะฉะนั้นพี่น้องจำคำพูดผมไว้ให้ดี ถ้าเราอ่านกุรอาน ไม่ดูความหมายและไม่พิจารณาและไม่ตึกตอง ท่านอุซัยมีนอุลามาใหญ่ในซาอุดี ขออัลลอฮ์เมตตาท่าน ถ้าเราอ่านเอาแต่ละฟัสของกุรอานอย่างเดียวจะมีประโยชน์อะไร พี่น้องครับ วาญิบต้องอ่านอยู่แล้ว วาญิบจะต้องให้ถูกตัวแต่เราอ่านเอาแค่ถูกตัวอ่านเอาแค่ยาวแค่สั้นโดยที่ไม่ดูความหมายและไม่ติดตองท่านอิบนุซัยมีนบอกว่าจะมีประโยชน์อะไรในการอ่านอย่างนั้น นี่คำพูดของอุซัยมีนนะครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่สอนกุรอานเนี่ยต้องให้เขาดูความหมายของกุรอานด้วยไม่อย่างนั้นก็ต้องอธิบายให้เขาได้รู้ให้เขาได้เข้าใจ ที่เราพลาดพลั้งกันมาทุกวันนี้เพราะอะไรเราใช้ธรรมนูญของอิสลามผิดขั้นตอน เอาธรรมนูญของอิสลามไปอ่านให้คนตายในกูโบฟัง ไปอ่านเปิดงาน นะครับไปอ่านเอาบารอกะห์ไปอ่านเพื่อจะให้เสียงดีถูกครับการอ่านกุรอานเสียงดีเป็นเรื่องจำเป็นท่านนบียังเคยฟังอบีมูซาใช่ไหมครับเสียงดีมากท่านเพลินกับการได้ยินการกุรอานที่เป็นเสียงดีแต่อย่าไม่ใช่ได้แค่นั้นโดยที่ลืมการตรึกตรองความหมายของกุรอานและเราจะเป็นคนที่เตาบะตัวจากสิ่งที่ชั่วกลับมาเป็นสิ่งที่ดีได้ไหมถ้าเราไม่ดูความดำรัสความหมายของอัลลอฮ์ที่ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอาน เนี่ยก็เหมือนเนี่ย ผมอ่านคำดำรัสที่อัลลอฮ์ได้เตือนนบีมูซาว่า มันลัมยัรดอบิกอดออีอัลลอฮ์ได้บอกกับนบีมูซา ว่าลัมยัสบิดอะลาบาลาอีไม่อดทนต่อบาลาที่เราสอบ วะลัมยัสกุรอะลานะอามาอีไม่ขอบคุณบนเนียมัตที่ฉันได้ให้กับเขามากมายก่ายกอง ฟันยักรุดมิมไบนิอัรดีวะซัมมาอี จงออกจากแผ่นดินของฉัน และแผ่นฟ้าของฉันฟันยัตลุบรบบันซิวาอีไปหาพระเจ้าอื่นจากฉันได้เลย เจ็บปวดไหมครับ และ อีมานของเราจะถึงระดับไหน ระดับที่จะต้องพอใจกับบาลาที่อัลลอฮ์สอบนะอีมานต้องถึงระดับไหนครับพี่น้อง จะต้องเป็นบุคคลที่รุกลอิสลามห้าประการถ้าเรามีครบทุกอย่างต้องนำมาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมนั่นคืออีมานของเราจะเคลียร์เมื่อโดนบาลาแล้วเนี่ย ดีใจที่มีโอกาสเตาบะห์มีโอกาสอิสติฆฟาร์แต่ถ้าไม่โดนบาลาเขาอาจจะชั่วยันถึงกุโบ อินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.